สวัสดีครับ พบกับเรา เล่าเรื่องหลอนสองยาม เมื่อครั้งที่ผมยังเป็นเด็ก ผมมักซุกซนและดื้อมาก ตอนนั้นผมกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่เจ็ด ช่วงเวลาปิดเทอมภาคเรียนปลายปี คือเดือนเมษาพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง วันนั้นผมไม่ได้ไปเลี้ยงควาย พี่ชายก็เลยไปเลี้ยงแทน ผมได้โอกาสก็ได้ไปชวนเพื่อนรุ่นเดียวกัน มีไอ้ดอน ไอ้หน่อย ไอ้ชัย และไอ้ดุย พวกนี้พกพาความซนมาพอๆกับผม เฮ้ย ไอ้ดอน วันนี้กูว่าเราไปยิงนกที่หลังโรงเรียนกันดีกว่า เออ ไปก็ไป พอดีลูกกระสุนที่กูปั้นตากไว้ มันก็แห้งแล้วด้วย แล้วพวกเราจะไปยิงนกที่ไหนกันดี ไอ้ดุยแย้งขึ้นมาทันที ก็ที่หลังโรงเรียนเป็นป่าช้าเก่า กูไม่ไปด้วยหรอก ไอ้ดอนได้พูดสวนอีก ทำไมวะ ตอนกลางวันมึงจะไปกลัวอะไร ก็กลัวผีสิ ไอ้ชัยได้ชิงตอบก่อนทันที ที่ไอ้ดุยจะอ้าปากตอบ พวกผมช่วยกันเกลี้ยกล่อมไอ้ดุยอยู่นาน มันถึงได้ตกลงไปด้วยกันกับพวกผม พวกผมห้าคนก็มีไอ้ดุยคนเดียวที่กลัวผีมากกว่าเพื่อน ไอ้ดุยตอบตกลงอย่างไม่เต็มใจนัก พวกเราทุกคนเริ่มต้นได้มุ่งหน้าไปที่โรงเรียน โรงเรียนแถวบ้านนอกตามชนบทสมัยก่อน ส่วนมากจะปลูกติดกับเขตวัดด้านหลังของโรงเรียน ต้นไม้รกครึ้มทำให้ดูร่มเย็นสบาย มีนกมากชนิดมาเกาะกินผลไม้ ปกติเรื่องผีผมไม่เคยเจอกับตัวเอง ผมจึงไม่กลัว ได้ยินแต่คนอื่นเล่าให้ฟังเท่านั้น ใจผมคิดว่าไม่มีผีในโลกด้วยซ้ำไป หลังจากพากันไปยิงนก ตกเที่ยงเราพากันพักเหนื่อยใต้โคนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มันมีบรรยากาศร่มรื่น ลมพัดเย็นสบายดี กำลังนั่งคุยกันเพลินๆ ไอ้ชัยก็จุปาก เพื่อบอกให้ทุกคนเงียบเสียง เงียบก่อน มีนกเอี้ยงสองตัวเกาะอยู่บนต้นไม้ มันชี้นกให้พวกเรามองตาม ทุกคนเงียบแล้วก็คลานเข้าหาที่เหมาะๆและก็เล็งศูนย์ให้พอดี ผมกำลังจะปล่อยทีเด็ดอยู่แล้ว แต่ก็มีเสียงดังป๊อก พร้อมเสียงไอ้ดอนก็ดังขึ้น นี่เสร็จกู มันลุกขึ้นมองหานก ซึ่งเป็นผลงานที่มันยิง อะไรวะ กูกำลังเล็ง มึงเสือกยิงก่อน ผมลุกขึ้นบ่นออกไปอย่างเสียดายโอกาส มันจึงหัวเราะและว่าเห็นฝีมือกูหรือยัง แม่นเหมือนจับวาง ไอ้ดอนพูดโอ้อวดสรรพคุณ เออเออ เอ็งแน่และแม่นด้วย ผมพูดยอมรับอย่างเลี่ยงไม่ได้ เอาช่วยกันหาหน่อย มันตกตรงไหน เสียงไอ้ดอนตะโกนสั่งเพื่อนให้ช่วยหานก ตัวที่มันยิงตาย ไหนไหนมันตกตรงไหน กูทำไมมองไม่ทันเลย แถวแถวนี้แหละ มันจะไปไหนได้ ไอ้ดอนเสริม ผมไม่พูดอะไร เพียงแต่เสียดายที่ไม่ได้โชว์ฝีมือ เห็นไอ้ดอนยิ้มเล็กยิ้มใหญ่ แล้วก็ชำเลืองตามองมาที่ผม เหมือนมันจะเยาะเย้ยอะไรทำนองนั้น แต่ผมไม่เคืองมัน และแล้วสายตาของผมก็หยุดกับสิ่งหนึ่ง และคนดีใจกับตื่นเต้น เพื่อสร้างความแน่ใจ ผมค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบของนั้น ใช่ มันใช่จริงๆ เงินบาทเก่าๆ สีดำคล้ำ มันมีสองอัน ผมร้องออกมาอย่างดีใจ ได้แล้ว ได้นกเหรอ ไอ้ดอนได้ตะโกนถามมาอีกฟากหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ กูได้เงินบาทสองอัน ผมได้ร้องตอบออกไป เมื่อสมัยห้าสิบปีก่อน เงินหนึ่งบาทนั้นมันมีค่ามาก ผมเคยซื้อก๋วยเตี๋ยวกินชามละสองสลึง ทุกคนมามุงดูเป็นช่วงที่ไอ้หน่อยได้กับเจอนกพอดี เอามันไปขัดใบมะขาม ถูกับทรายเปียกๆ ก็ขาวฉายได้แล้ว ผมพูดอย่างดีใจกับเพื่อน แต่ข้าว่าเงินนี่ไม่ใช่ของใครทำตกหรอก ดูสิ เหรียญมันดำปีเลย แล้วก็อยู่ในป่าแบบนี้ อย่าเอาดีกว่า ทิ้งไปเถอะ ข้าว่า ไอ้ดุยเพื่อนผู้กลัวผี ได้พูดขึ้นมา อะไรของมึงวะไอ้ดุย ผมกระแทกเสียงถาม บอกมาตรงๆว่ามึงกำลังคิดอะไรอยู่ ข้าว่ามันเป็นเงิน น่าจะเป็นเงินปากผี ไอ้ดุยตอบตามความคิดของมัน ผมเลยพูดขึ้นไปว่า เฮ้ย ผีเผลอที่ไหน ตั้งสองบาท จะให้กูทิ้งเรื่องอะไรของกู เพราะกูเป็นคนเก็บได้ เดี๋ยวมึงจะหาว่าข้าไม่เตือน มึงระวังนะ ถ้าเป็นของผี มันจะตามมาเอาคืน ไอ้ดุย มึงไม่ต้องมาขู่กูหรอก กูไม่กลัว ขอบใจมากที่มึงเตือน ผมชักจะไม่พอใจคำพูดของไอ้ดุย ไอ้ดอนคิดว่าผมกับไอ้ดุยจะเถียงกันอีกนาน มันก็เลยชวนกลับ เฮ้ย เอาอย่างนี้ไหม ไม่ต้องเถียงกัน นี่ก็บ่ายแล้ว กูเริ่มหิวข้าว เป็นเวลาบ่าย พวกผมพากันกลับ ผมเอาเงินสองบาทที่เก็บได้ ใส่กระเป๋ากางเกงทันที เราเดินออกมาพ้นป่าสู่ทางเข้าถนนหมู่บ้าน วินาทีนั้น ผมก็ได้กลิ่นธูปโชยมาเข้าจมูกอย่างแรง ผมเอะใจถามเพื่อนที่มาด้วยกัน ใครได้กลิ่นอะไรหรือเปล่า กลิ่นอะไร ไอ้ดอนถาม คล้ายๆเหมือนกลิ่นธูป ผมตอบมันตามที่ได้กลิ่น เฉยๆ ไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลย กูก็ไม่ได้กลิ่นอะไร ไอ้ชัยตอบขึ้น มึงได้กลิ่นธูปเหรอ ไอ้ดุยถาม พูดจบ มันก็หันลีหันขวาง หันหน้าหันหลัง ในตาวิตกกังวล และก็เหลือบไปเหลือบมา เหมือนจะหาอะไรสักอย่าง ก่อนมันจะพูดขึ้นมาว่า ข้าว่าแล้วมันไม่ผิดชัวร์ อะไรวะ ผมหยุดนิดหนึ่ง เออ ไม่มีอะไร ข้าคงจะเป็นหวัด จมูกไม่ได้กลิ่นไปเองมั้ง และเป็นช่วงที่ผมเดินเข้าหมู่บ้าน ฝูงหมาก็เริ่มส่งเสียงหอนต้อนรับกันเกลียวกราว ข้าว่าแล้วไหม หมามันหอนต้อนรับอย่างนี้เชียว อย่างนี้มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ มันต้องเห็นผีแน่ๆ ไอ้ดุยตกใจพูดเสียงสั่น เฮ้ย ทำเป็นกลัวไปได้ นี่มันตอนกลางวันนะโว้ย ผมตะคอกใส่มัน พอถึงทางแยก เราก็เข้าบ้านใครบ้านมัน ผมกับไอ้ดอนมาด้วยกัน เพราะบ้านมันกับบ้านของผมอยู่ใกล้ๆกัน ไอ้ดอน มึงเชื่อที่ไอ้ดุยมันบอกกูหรือเปล่า ไม่แน่นะมึง ของพันนี้ มึงเคยได้ยินเรื่องเงินปากผีหรือเปล่า เงินที่เขาเอาใส่ในโลงศพ ยังไงกูก็ไม่เชื่อ ผมยืนยันตามความคิดเดิม ตามใจมึงละกัน ยังไงก็ระวังเอาไว้บ้างก็แล้วกัน ไอ้ดอนเตือนผม เออ ขอบใจ แล้วคืนนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นกับผม หลังจากผมกินข้าวเย็นเรียบร้อย ผมเข้านอนแต่หัวค่ำ ลืมสนิทว่าเงินที่เก็บได้ยังอยู่ในกระเป๋ากางเกง เมื่อดับตะเกียงนอน ความรู้สึกเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น ทำให้ผมตกใจสะดุ้ง เพราะได้กลิ่นธูปเหมือนตอนกลับจากยิงนก เอ๊ะ กลิ่นธูปมาจากไหน ผมนอนคิดอยู่ในใจ แม่คงจุดธูปบูชาพระทิ้งไว้ ระหว่างผมนอนคิดเพลินๆ ทันใดผมต้องสะดุ้งโหยง หมาที่เลี้ยงไว้ใต้ถุนบ้าน สามตัวมันส่งเสียงหอนกันละงม ผมนอนคลุมโปง ไม่กล้าขยับเขยื้อนไปไหน นึกถึงคำพูดของไอ้ดุ้ยขึ้นมาทันที ว่าหมาหอนแบบนี้ เพราะมันต้องเห็นผีแน่ๆ เอาแล้วสิคราวนี้ จากคนไม่กลัวผี กลายเป็นกลัวผีขึ้นมาทันทีทันใด แล้วผมก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเห็นเงาสลัวสลัวอยู่ในความมืด เงานั้นเดินวนไปมาอยู่ที่ปลายเท้าของผม ซึ่งผมมองเห็นไม่ชัดนัก แต่กลิ่นธูปก็ยังโชยอยู่ตลอดเวลา ร่างนั้นหยุดที่ปลายเท้าของผม มันเป็นร่างของผู้หญิงกำลังอุ้มเด็กน้อยไว้แนบอก เสียงเด็กร้องไห้ดังขึ้น แม่จ๋า หนูจะเอาเงินหนูคืน เสียงนั้นฟังชัดเจน แต่เอ๊ะ เด็กตัวยังแบเบาะ ทำไมพูดชัดเหมือนเด็กโต ผู้หญิงคนนั้นตอบกลับด้วยน้ำเสียงแหบแห้งและสั่นเครือ เดี๋ยวแม่จะเอาคืนมาให้ อย่าร้องไห้เลยลูก ความเย็นเยือกแหบแห้งของน้ำเสียง ทำให้ผมชวนขนหัวลุก เหงื่อแตกเป็นเม็ด หัวใจแทบจะหยุดเต้นเสียให้ได้ ผมตัดสินใจถาม ขืนนอนอยู่อย่างนี้ มีหวังช็อกตายแน่ๆ ผมจึงถามออกไปว่า นั่นใคร ฉันมาเอาเงินของลูกฉันคืน แกเก็บมาทำไม เสียงของผู้หญิงคนนั้นเล็กแหลม ฟังวังเวงยิ่งขึ้น ผมจึงถามไปว่า เงิน เงินอะไร ก็เงินที่แกเก็บมาเมื่อตอนกลางวัน เอาไปคืนที่เก่าซะ ไม่งั้นแกจะได้เดือดร้อน แม่แม่ หนูจะเอาเงินหนูคืน เสียงเด็กยังคงร้องไห้ไม่หยุด แล้วผมก็นึกขึ้นได้ ถึงเรื่อง ที่เก็บมาเมื่อตอนกลางวัน ทั้งกลัวทั้งสั่นเหงื่อแตกเป็นเม็ดผุดขึ้นที่หน้าผาก ผมรีบดึงผ้าห่มมาคลุมโปงร้องออกไปสุดเสียง ผมผมกลัวแล้วผมไม่เอาแล้วอย่ามาหลอกผมเลย ผมจะเอาไปคืนให้ จำไว้ถ้าแกไม่เอาไปคืนแกจะต้องเดือดร้อน ผีสาวตนนั้นพูดขู่แล้วก็หายตัวไป ผมจับไข้ถึงตอนเช้า ไอ้ดอนมาหาที่บ้านตอนบ่าย ผมจึงเล่าเรื่องให้มันฟังแล้วชวนกันเอาเงินไปคืนที่เก่าเข็ดแล้วจริงๆกลัวด้วยครับต่อไปนี้ผมจะไม่เก็บเงินในป่าช้าอีกแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด สมัยเด็ก ผมเป็นอารามบอยอยู่วัดแถวมีนบุรี เรื่องเก่าและเรื่องความแก่นซนของผม คงไม่ต้องพูดถึง ทุกวันนี้ ผมได้เป็นปู่ของคนแล้ว วันนี้จึงมีโอกาสก็เลยอยากจะนำเรื่องขนหัวลุกมาเล่าสู่กันฟัง วัดนี้แปลกอยู่อย่างที่มีถึงสามชื่อ ไม่ใช่ชื่อวัดนะครับ แต่พระท่านเรียกกันเอง ว่าวัดเหนือ วัดกลางและวัดใต้ คือแบ่งเป็นสามตอน ค่อนข้างห่างกันก็เรียกกันตามสะดวก ฟังเพลินๆคล้ายกับว่ามันมีสามวัด ที่วัดแห่งนี้ค่อนข้างเปล่าเปลี่ยวไม่มีบ้านผู้คนสักหลัง มีแต่ท้องนาอันเวิ้งว้างไกลลิบแถมยังติดป่าช้าอีกต่างหาก มีเมรุเผาศพแบบโบราณที่เรียกว่าเมรุปูน ใกล้ๆกันนั้นมีตึกเก่าแก่บานประตูเหล็กขึ้นสนิม มีต้นไทรใหญ่หลายต้นขึ้นร่มครึ้มแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมตึกหลังนั้นให้ดูเยือกเย็น และน่าวังเวงใจ แม้จะเป็นตอนกลางวันแสกๆก็ตาม ยิ่งเวลามีสายลมพัดซ่ามันจะเกิดเสียงพิลึกพิลั่นอย่างบอกไม่ถูก บางทีฟังเหมือนเสียงคนหัวเราะเกลียวกราวแต่บางทีก็คล้ายฟังกับมีใครกลุ่มหนึ่งกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้น หรือไม่ ก็เหมือนคนกำลังถอดถอนหายใจ ด้วยความ ไอ้ตึกที่ผมพูดถึงนี้ก็คือโกดังเก็บศพ บางคนเรียกกุดัง โรงทึบแต่ของจริงๆก็คือสถานที่เก็บศพสารพัดชนิดทุกเพศทุกวัย สมัยนั้นบอกได้คำเดียวว่าน่ากลัวมากๆวันดีคืนดีเจ้าอาวาสไม่อยู่ก็จะมีพระหนุ่มๆดอดเอากุญแจไปเปิดกุดังเก็บศพเปิดโลงศพดูกัน ไม่รู้ว่าสนุกตรงไหน พวกเด็กๆก็พากันตามหลังพระเข้าไปดูด้วย ผมเองยอมรับว่าตั้งหลักอยู่ห่างๆเพื่อนชวนเข้าไปผมก็ส่ายหน้าอ้างว่าไม่เห็นจะสนุกแต่ความจริงก็กลัวผีนั่นแหละ ขนาดอยู่ห่างๆผมยังได้กลิ่นเหม็นหืนโชยมาตามลม เสียงฝาโลงดังลั่น ตอนช่วยกันเปิด กลิ่นเหม็นยิ่งรุนแรงมากขึ้น ขนาดอยู่ในที่โล่งๆยังต้องอุดจมูกไม่รู้ว่าสภาพศพขึ้นอืดในโลงมันน่าทัศนาตรงไหน มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นตะวันใกล้ลับขอบฟ้าเป็นช่วงโพล้เพล้ ผมเงยหน้าขึ้นมองต้นไทรเหนือกุดังโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วผมก็ต้องสะดุ้งเฮือกตกใจแทบสิ้นสติ ร่างดำๆนับสิบเกาะอยู่ตามกิ่งไทรจ้องมองลงมาตาถลึงสัมผัสได้ถึงความขัดเคืองที่ถูกรบกวน ล่วงเกินในยามที่พวกเขา กำลังนอนพักอย่างสงบสุขเป็นครั้งสุดท้าย เห็นแบบนั้นผมถึงกับวูบลมจับจะเอาให้ได้ลิ้นแข็งคับปากจนผมพูดอะไรไม่ออกก่อนที่สายลมจากทุ่งนาจะพัดซ่ามาอย่างเยือกเย็น จนทำให้ตัวที่ชุ่มเหงื่อของผมเย็นวาบพอได้สติอีกทีภาพที่น่ากลัวเหล่านั้นก็หายไปหมดแล้ว หลายคืนถัดมาก็ได้ข่าวว่ามีการท้าทายกันว่าใครจะกล้าเข้าไปในกุดังเก็บศพคนเดียวมีนมกระป๋องตาเรือใบกับบุหรี่เกล็ดทองเป็นเดิมพัน แต่ของสองอย่างนั้นจะวางไว้ในโลงศพ ใครกล้าเข้าไปหยิบนมกับบุหรี่มาได้ก็ถือว่าชนะ และจะได้รางวัลนั้นไป จำได้ว่ามีพระรูปหนึ่งชื่อหลวงพี่นุ้ยรับคำท้าทันที หลวงพี่รูปนี้มีลักษณะแปลกๆชอบเล่นเครื่องรางของขลังสวมประคำพวงใหญ่ ชอบวางตัวเหนือผู้อื่นทั้งๆที่เพิ่งบวชพรรษาแรก พอกลับจากพายเรือบิณฑบาตฉันเช้าเสร็จก็เก็บตัวเงียบในกุฏิ ท่องบนคาถาอาคมงึมงำแทบทั้งวันพระรูปอื่นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่จึงหาวิธีลองของเหมือนจะท้าพิสูจน์หรือแกล้งกันในทีว่าจะมีคาถาอาคมแก่กล้าจริงหรือเปล่า พอฟ้ามืดไปไม่นานก็ได้เวลาเปิดกุดังและก็เปิดโลง คืนนั้นเดือนเริ่มมืดท้องฟ้ามีเมฆหนาทึบไม่เห็นดาวเลยแม้แต่ดวงเดียว เด็กวัดก็แห่ตามไปด้วยท่ามกลางบรรยากาศเยือกเย็นน่าวังเวงใจ สายลมพัดโชยวูบวิวเสียงแมลงกลางคืนละงมเซ็งแซ่ พอเราเดินผ่านก็เงียบกริบ ครั้นคล้อยหลังก็ดังขึ้นมาอีก หลวงพี่นุ้ยถือเทียนดำเนินนำหน้าไม่ช้าก็เปิดประตูเหล็กดังบาดหูแล้วก็เงียบเข้าไปในนั้นพระรูปอื่นกับเด็กวัดจับกลุ่มรอกันอยู่เงียบๆไม่รู้ไม่มีใครหัวเราะต่อกระซิบกันเลย แต่แล้วจู่ๆเสียงเอะอะโวยวายก็ดังออกมาจากกุดังเก็บศพเล่นเอาพวกเราสะดุ้งเฮือกไปตามๆกัน หลวงพี่นุ้ยเพ่นอ้าวจีวรปลิวออกมาหน้าตาตื่นเต้นและตกใจสุดขีดปรากฏให้เห็นในแสงไฟฉายในมือไม่มีทั้งเทียนบุหรี่และนมกระป๋องวิ่งเตลิดขึ้นกุฏเงียบกริบ พอออกพรรษาก็รีบหาลึกศิษย์ทันที แม้ว่าจะไม่ยอมปริปราบอกใคร ว่าพบเห็นอะไร ในกุดังเก็บศพ แต่พวกเราก็พอเดาได้ว่าหลวงพี่นุ้ยเจอประสบการณ์น่าขนหัวลุกขนาดไหน จนแล้วจนรอดไม่นานนักหลังจากนั้นหลวงพี่ชัยหนึ่งในผู้สังเกตการณ์อยู่ภายนอกกับพวกเรา ในคืนนั้นก็ตามสืบจนได้รู้ว่า หลวงพี่นุ้ยซึ่งตอนนี้ก็คือทิดนุ้ยแกถูกผีหลอกเข้าเต็มๆ แกว่าครั้งแรกก็ใจกล้าแต่พอก้าวเข้าไปในกุดังเก็บศพใจก็เริ่มแป้วแต่ครั้งจะกลับออกไป มือไม้เปล่าก็จะกระไรอยู่ ทิดนุ้ยบอกว่าแกล้วงมือเข้าไปในโลงผีที่ถูกงับเอาไว้พอเป็นพิธี พอฝาโลงเผยออกเท่านั้นกลิ่นเน่าของศพก็พุ่งมาปะทะจมูกจนแกสำลัก แกว่ารีบทำรีบจบแต่มันไม่เป็นอย่างนั้น พอทิดนุ้ยล้วงมือลงไปแล้วคว้านหากล่องนมกับซองบุหรี่ จู่ๆมือของศพเจ้าของโลงก็คว้าหมับเข้าที่ข้อมือแก บีบแน่นไม่ยอมปล่อยก่อนจะส่งเสียงหัวเราะอย่างโหยหวนราวกับจะรู้ว่าแกมีของเลยอยากจะลองวิชาเพียงเท่านั้น หลวงพี่นุ้ยหรือทิดนุ้ยก็สะบัดมือสุดแรงก่อนจะแหกปากร้องลั่นวิ่งจีวรปลิวอย่างที่เห็น พวกพระหนุ่มกับเด็กวัดคนอื่นๆก็พากันหัวเราะขบขันกันประสบการณ์การถูกผีหลอกของทิดนุ้ย แต่ผมไม่เอาด้วยเดินเลี่ยงออกมาจากวงสนทนาเพราะผมกลัวผี เรื่องราวก็มีแค่นี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยขอขอบคุณครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยขอขอบคุณครับ